เสียงกลางไม่ชัดเกิดจากอะไร ตู้ใครครับ ตู้ใครต้องถามก่อน ตู้ใคร ตู้ผมหรือตู้ใคร ถ้าตู้ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะ ถ้าตู้คนอื่นผมก็จะบอกอีกแบบนะฮะ เพราะว่าหลักการหรือว่าเทคนิคในการทำหรือว่าในการปรับเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไป นะครับ ตู้ผมครับเห็นป่ะ เวลาพี่พิมพ์พิมพ์อะไรขึ้นมาแบบเนี้ย เออเสียงกลางทำไมพร่า เบสเปิดกลางแจ้งแล้วทำไมไม่เบาเปิดแล้วตัดช่วยพิมพ์หน่อยว่าตู้ผม ตู้ผม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออลูกค้าที่เข้ามาดูพี่เอกอ่ะเขาจะได้ไม่คิดว่าเป็นตู้พี่เอกเออเพราะมันมีผลกับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเอ่อถ้าเสียงกลางผ้านะครับ เอ่อพี่เอกมีเทคนิคง่ายๆเดี๋ยวบอกให้นะแป๊บหนึ่งเนาะอ่าวิธีเช็คเฟส วิธีเช็คเฟสดอกนะครับ วิธีเช็คเฟสดอก นะครับเสียงกลางผ้าไม่ชัด นะครับดูเด้อ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวเตรียมตอบคำถามผมนะ อ่ะดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมตอบคำถามนะ นะครับเดี๋ยวดูนะวิธีการเช็คเฟสดอกนะครับก็หาถ่านไฟฉายก็ได้ครับ นะครับถ้าไม่มีเครื่องมือ นะครับไม่มีเครื่องมือก็ถ่านไฟฉาย หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะ นะครับเอาข้างเอ่อแปะไว้เนาะสะกิดดูนะ เดี๋ยวทุกคนต้องตอบคำถามนะครับ ลำโพงเด้งขึ้นหน้าหรือดูดลงหลังครับ เด้งขึ้นหน้ากดเลขหนึ่งดูดถอยหลังกดเลขสองครับอ่ะดูไหม นะครับ เด้งขึ้นหน้าเด้งออกข้างหน้าหรือดูดถอยหลังครับ อ่ะโอเคเนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับเนี่ยทุกคนเห็นเหมือนกันถ้าดอกเนี้ยเราต่อเด้งขึ้นหน้าและอีกดอกหนึ่งต่อเด้งแบบนี้ เขาเรียกว่าเฟดดอกนะครับ นะครับเดี๋ยวนะ นะครับ เนาะเดี๋ยวดูใหม่นะฮะ เห็นป่ะ ข้างหนึ่งเด้งหน้าข้างหนึ่งเด้งถอยหลังมันก็จะผ้าไม่ชัดเสียงออกก้องก้อง เสียงออกก้องก้องเขาเรียกว่าเฟดนะฮะเฟดเออบางทีอ่ะ บางทีอ่ะนะฮะ เฮ้ยพี่เอกผมต่อถูกหมดเลยเว้ย ต่อถูกหมดเลย บางทีคุณก็อย่าไปมั่นใจ อะไรตรงนี้มากนะครับลองลองเอาถ่านไฟฉายเช็คดูก็ได้นะฮะเอ่อลำโพงอ่ะ มันจะต้องเด้งออกหน้านะฮะ เนาะ นะครับถ้าดอกหนึ่งเด้งออกหน้าอีกดอกหนึ่งดูดถอยหลังเสียงมันก็จะผ้าเร่งเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยดังเสียงออกก้องๆนะครับเขาเรียกว่าเฟดดอกนะครับ เฟดนะฮะ โอเคนะครับใครเข้าใจกดเลขเก้าครับ